เรียกพระองค์ด้วยพระนามนี้และเราจะให้คุณร่ำรวยครับ หนึ่งในพระนามที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์จาก เก้าสิบเก้า พระนามอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอินนัลิลลาฮิติสอะตันวะติสอีนัสมันมันอัฮซอฮาดะคลัลญันนะห์ สำหรับพระองค์มี เก้าสิบเก้า พระนามใครก็ตามที่ จำ ปฏิบัตินะครับเข้าใจมันคนคนนั้นจะได้เข้าสวรรค์ และอีกโองการหนึ่งพระองค์ทรงบอกว่า วะลิลลาฮิลอัสมาอุลฮุสนาฟะดะอูฮุบิฮาสำหรับพระองค์เนี่ยมีก็มีพระนามและก็คุณลักษณะที่สวยงามนะครับฟะดะอูบิฮาและก็จงขอดุอาจาก พระนามนั้นๆดังนั้นวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากจะ ได้สิ่งใดปรารถนาสิ่งใดหรืออยากจะให้พระองค์เนี่ยตอบรับในสิ่งที่คุณต้องการ จงเรียกพระนามที่ใช่ครับ เรียกพระนามที่ถูกต้องครับ ดังนั้นชื่อของเรามีเก้าสิบเก้าพระนามและหนึ่งในพระนามนั้นก็คือยากอนี ยากอนีแปลว่าพระองค์ผู้ทรงร่ำรวยดังนั้นวันนี้เนี่ยเวลาคุณละหมาดเสร็จแล้วคุณอยากจะมีริสกี แล้วก็คุณอยากจะเป็นคนที่ร่ำรวยเพื่อเป็นมือบนนะย้ำนะครับ ร่ำรวยเพื่อที่คุณจะได้แจกซะกาตไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ได้บริจาคทาน ได้ให้ทุนการศึกษาได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้า ได้ยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวคุณเองแล้วก็สังคมนี่คือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ จงเรียกพระองค์ว่ายากอนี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 โอ้อัลลอฮ์ผู้ทรงร่ำรวยผู้ทรง สิ่งนี้มันจะเป็นการตอกย้ำชีวิตของคุณให้คุณเข้าถึงพระองค์ ในคุณลักษณะที่พระองค์เนี่ยมีชื่อและก็ซิฟาตคุณลักษณะที่สูงส่งนั่นก็คือความร่ำรวยพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของและชั้นฟ้าและแผ่นดิน เพราะนี้เองเราเวลาเราละหมาดเราก็จะอ่าน สุเราะห์ฟาติฮะห์ใช่ไหมครับที่ว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนมวลการสรรเสริญเป็นของพระองค์พระองค์แห่งสากลโลกร็อบบุลอาลามีนพระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของชั้นฟ้าและแผ่นดินฟาติรัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็นการทำให้เรายกระดับการขอดุอาอีกเลเวลหนึ่งจากที่เราเรียกว่ายาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์อย่างเดียวมัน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 อะไรมันมันหมดยุคไปแล้วมันจืดไปแล้วแต่วันนี้คุณต้องมีความหลากหลายในการเรียกชื่อของพระองค์นั่นเองครับ ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ครับคลิปนี้ส่งต่อกับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อที่เขาจะได้อามาตกับดุอาบทนี้เพื่อที่เขาจะได้เรียกพระองค์ว่ายากอนียากอนีแล้ววันหนึ่งอัลลอฮ์ให้เขารวยจริงๆและเขาได้ตอบแทนให้กับสังคมและทำให้เขาประสบความสำเร็จอีกด้วยและสำหรับใครที่อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับผมได้สอนเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกสัปดาห์ดังนั้นขอให้คุณกดลิงก์เลยนะครับผมแปะลิงก์ไว้ในโพสต์นี้นะครับคุณกดลิงก์เพื่อลงทะเบียนเข้ามาเดี๋ยวจะมีทีมงานแอดมินติดต่อกลับไป เพื่อเชิญคุณเข้ากลุ่มโรงเรียน Coach Sarun ซึ่งในกลุ่มนี้จะประชาสัมพันธ์ส่งลิงก์ในการเข้าเรียนประจำสัปดาห์เราจะเรียนกันแบบออนไลน์เวลาสองทุ่มเป็นต้นไปผ่าน Zoom นะครับดังนั้นพอคุณเข้าไปในกลุ่มนี้จะมีลิงก์ส่งไปให้คุณหรือแอดมินจะส่งไปอย่างส่วนตัวนะครับไม่ใช่ทางไลน์ให้กับคนและสิ่งนี้คือสิ่งที่ลูกศิษย์ผมหลายคนตอนนี้ผ่านไปแล้วสิบรุ่นกำลังจะเข้าสู่รุ่นที่สิบเอ็ด คนลงทะเบียนหลักพันคนพวกเขาได้รับการปลดล็อกพวกเขาดีใจพวกเขาร้องไห้ในคลาส และพวกเขาไม่เคยรู้ว่ามันมีความรู้อีกมากมายที่เขาสามารถไปต่อยอดกับธุรกิจของเขา การเงินของเขา ปลดล็อกปัญหาหนี้สินความสัมพันธ์ อาชีพการงาน และแต่ละคนตอนนี้ได้รับการปลดล็อกไปเรียบร้อยแล้ว คุณไปอยู่ไหนมาทำไมไม่รีบกดลงทะเบียนนะผมจะฝากไว้สำหรับใครที่ดูหน้า TikTok นะครับ ทักไปทาง Inbox ก็ได้ หรือไปหน้าโปรไฟล์จะมีลิงก์อยู่กดลิงก์ลงทะเบียนเข้ามา เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไป หวังว่าชีวิตของคุณจะได้รับการเปลี่ยนแปลงผ่านการลงทะเบียนนี้ ดังนั้นรีบซะ และชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกเลย เหมือนลูกศิษย์หลักพันคนของผมที่ผ่านมา แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ